สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนเล่นวัสดุวิจัยในสถานี supply ในเกม One Punch Man The Strongest กันนะ โดยปกติวิธีเล่นบทนี้ก็คือเราต้องหาตั๋ว supply มา แล้วก็กดเปิดโดรนเพื่อรับของรางวัลนะ โดยของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นพวกอะไหล่ต่างๆนะ ก็คือตามนี้เลย โดยของรางวัลที่ได้เนี่ยมันก็จะคละๆกันไปนะ โดย rate แต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีอะไหล่ส้ม 5% สีม่วงเนี่ยจะเป็น 20% แล้วอื่นๆเนี่ยก็จะเป็น 75% นะ โดยวิธีเล่นเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าใช้ตั๋ว supply มากดเปิดดวลตามใจอยากนะทุกคน เพราะว่าของรางวัลที่ได้เนี่ยมันจะสุ่มกันไป ซึ่งแน่นอนว่าอาจจะได้คอที่เราไม่ได้ใช้นะ เพราะปกติเนี่ยเวลาที่เราเล่นเกมนี้เราจะใช้คอแค่1คอนะทุกคน หรืออย่างมากก็ใช้2คอนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติเรากดตุ่มเลยโดยที่ไม่รอ rate up เนี่ยเราอาจจะได้คอที่เราไม่ได้ใช้นะทุกคน ซึ่งคอที่เราใช้เนี่ยมันก็แล้วแต่เนาะว่าจะใช้อะไร ซึ่งถ้าเรารอ rate up เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกอยู่นะว่าเราอะอยากได้ rate up ตัวอะไรบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่มีคอที่ใช้นะ อย่างผมเนี่ยใช้คอโบลอสรอบนี้ไม่มีนะ ผมก็รอเดือนต่อไป เพราะว่ากิจกรรม rate up เนี่ยมันจะมาทุกเดือนประมาณวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 นะ โดยระยะเวลากิจกรรมเนี่ยจะมีอยู่ 4 วันนะทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนก็น่าจะเลือกคอเด็กกันใช่ไหมผมก็กดเลือกให้ดูเลย โดยวิธีเล่นตอน rate up เนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะว่าเราอะมีโอกาสได้คออะไรเกี่ยวกับตัวเนี่ยกี่อันก็คือ 30 อันนะทุกคน ซึ่งเวลาที่เรากดเปิดได้เกี่ยวกับคอเด็กเนี่ยมันก็จะโดนหักไปทีละ1แต้มนะ เดี๋ยวผมจะลองกดเล่นให้ดูนะ อย่างเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับคอเด็กใช่ไหม ตรงนี้ก็ยังเป็น 28/30 เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมกดไปอีก เกลือจริงๆนะทุกคน เปลืองตั๋วฟรีเนี่ยไอดอลแผ่นไอดอลคือบางทีอะถึงจะมี rate up อะแต่เวลาเรากดเปิดไปมันอาจจะได้ชิ้นส่วนของตัวอื่นด้วยนะ เพราะว่า rate up เนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบบเพิ่มให้ตัวนี้มากกว่าตัวอื่น แต่ไม่ใช่หมายความว่าตัวอื่นจะไม่มีโอกาสได้นะ อันเนี้ยสามารถมาดูได้ตรงไอคอนกิจกรรมนะทุกคน มันจะมีคำว่ากำหนดอะไร rate up อยู่เนี่ย มันก็จะเขียนว่าอะไหล่สีส้มทั้งหมดอะ rate เพิ่มสูงขึ้นถึง 10% จากแต่เดิมคือ 5% นะ แล้วก็อะไหล่ที่เลือกเนี่ยมันจะมี rate เพิ่มสูงขึ้นถึง 23.8% จากแต่เดิม 5% เนาะ หรือว่ามีอันนี้คือ 10% แต่ถ้าเลือกเนี่ยมันจะเพิ่มมาเป็น 23.8 ก็คือมีโอกาสได้เยอะกว่าตัวอื่น แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้ตัวอื่นนะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ผมก็เลยได้ตัวอื่นปนๆกันไปด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูอีกนะ อันนี้คือผมได้ตัวที่ผมเลือกแล้วใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยจากแต่เดิมเป็น 28 ก็จะเหลือ 27 คือมันจะหักไปเรื่อยๆนั่นเอง ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยถ้าสมมติเรากดจนเหลือ 0/30 อะไอ้ rate ตรงนี้มันก็จะไม่มีนะทุกคน เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจาก 23.8% อะมันก็จะไม่มีมันจะเหลือแค่ 10% แล้วก็เป็นโอกาสที่ได้ทุกคอนะเพราะฉะนั้นวิธีเล่นก็คือพอถึง rate up มาเนี่ยเราก็ใช้ตั๋ว supply มากดเปิดโดนจนกระทั่งตรงเนี้ยเหลือ 0/30 หลังจากนั้นนะเราก็หยุดเปิดนะแล้วรอวันต่อไปเพราะว่าระยะเวลาการกิจกรรมเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 วันเราก็รอวันต่อไปแล้วก็ค่อยเปิดไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเหลือ 0/30 ทำแบบนี้วนไปจนกิจกรรม rate up หมดนะทุกคนอันนี้ผมเห็นหลายคนพลาดเหมือนกันนะก็คือกดเปิดไปวันแรกเนี่ยไปเลย600ตั๋วเนี่ยอันนั้นคือแบบ fail มากเลยนะเพราะว่าหลังจากตรงเนี้ยเหลือ 0/30 เนี่ยไอ rate ที่เหลือที่จะได้เนี่ยมันก็คือสุ่มๆไป 10% นะโอกาสได้คอเด็กก็คือ อะไหล่สีส้มเนี่ย 10% แล้วแล้วโอกาสที่จะได้คอเด็กอีกก็ต้องไปแยกกับคออื่นอีกว่าเฮ้ยเราจะได้คอเด็กหรือว่าตัวอื่นคือมันไม่ใช่ rate up อะเอาง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าเผลอพลาดแบบนั้นนะทุกคนอันนี้ผมก็ทำคลิปมาเตือนด้วยเนื่องจากมีคน request มาเนาะเพราะฉะนั้นวิธีเล่นนะทุกคนเดี๋ยวจะบอกวิธีเล่นอีกทีนึงแต่ก่อนหน้านี้น่ะผมขอโยงไปอีกกิจกรรมหนึ่งก่อนก็คือมันจะมีเป้าหมาย supply ด้วยทุกคนอันนี้ก็คือเมื่อกี้ที่เรากดสุ่มๆไปใช่ไหมมันก็จะมีการนับสะสมตรงนี้อยู่นะซึ่งสมมติไอ้ตัวเลขที่สะสมเนี่ยมันถึงยอดที่กำหนดเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลด้วยซึ่งตรงนี้ผมก็ขอแบ่งเป็น2เคสละกันเคสแรกเนี่ยใครที่มีตั๋ว supply เยอะๆแบบผมเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ทำภารกิจตรงนี้ด้วยโดยวิธีเล่นเนี่ยก็คือ ตอนแรกอะพอมีช่วง rate up มาใช่ไหมเราอะก็เลือกคอเสร็จปุ๊บเราก็สุ่มวันแรกเนี่ยให้ตรงนี้เป็น 0/30 แล้วพอสุ่มจนเหลือ 0/30 แล้วเนี่ยเราก็หยุดสุ่มนะแล้วก็รอวันต่อไปทำแบบนี้ไปเรื่อยจนกระทั่งเป็นวันสุดท้ายที่มี rate up พอวันสุดท้ายที่มี rate up เนี่ยเราสุ่มให้เหลือ 0/30 หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่าตรงเนี้ยเป้าหมายของเราอะอยู่ตรงไหนถ้าสมมติอยู่ตรงที่ประมาณ240อย่างเงี้ยถึง240เหลืออีก10ครั้งเราถึงจะได้เนี่ยผมก็แนะนำว่าสุ่มไปเลยอีก10ครั้งแต่ถ้าสมมุติเหลือแบบ20อะสมมุติเป็น220แล้วเราต้องสุ่มอีก30ครั้งเนี่ยอันนี้ผมแนะนำว่าจะไม่สุ่มก็ได้อันนี้แล้วแต่จะไม่สุ่มก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราอะโอเคหรือเปล่าที่จะเอาเศษตัวนี้แล้วก็ของอันนี้หรือบางคนเนี่ยอยากได้ดวงดาวด้วยเนี่ยอยากได้พวกมันไม่ใช่ดวงดาวสิมันคือเพชรสีสันอยากได้เพชรสีสันด้วยก็ดูว่าเฮ้ยเราโอเคที่จะสุ่มหรือเปล่าถ้าตั๋วเหลือเป็นหลักพันเนี่ยจะสุ่มก็ได้นะสุ่มแบบเรื่อยๆสมมติวันสุดท้ายเนี่ยเราสุ่มได้ถึงแค่150เนี่ย จะสุ่มจนถึง400เลยก็ได้ถ้าสมมติเราอยากได้ตั๋วดวงดาวอยากได้เพชรสีสันสิพูดผิดอีกแล้วถ้าอยากได้เพชรสีสันจะสุ่มเลยก็ได้แต่ว่าผมแนะนำนะถ้าสมมติตั๋วไม่ได้เหลือเยอะแบบจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าเก็บไว้เดือนหน้าดีกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกกิจกรรม rate up เนี่ยมันมาทุกเดือนแล้วถ้าเราอยากรีบปั้นคอเนี่ยผมแนะนำว่ารอ rate up เดือนหน้าเดือนต่อไปถัดไปเรื่อยๆดีกว่าแต่ถ้าสมมติตั๋วเหลือแบบเหลือจริงๆเนี่ยจะทำก็ได้นะโดยสูงสุดที่ผมแนะนำให้ทำก็คือที่400นะเพราะว่าถ้าเป็น600เนี่ยผมมองว่ามันเยอะเกินไปมันไม่คุ้มแต่ถ้า400เนี่ยกำลังดีเพราะว่า600เนี่ยมันต้องใช้เพิ่มอีก200ใช่ไหมไอ้200เนี่ยไปเปิดรอบหน้าเนี่ยก็จะได้ตรงนี้แล้วแล้วเพิ่มอีก200เนี่ยเราก็จะได้ตรงนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าถึง400ก็พอถึง400ก็พออันนี้พอเข้าใจไหมเดี๋ยวผมสรุปอีกทีแล้วกันสำหรับไอ้วัสดุวิจัยเนี่ยวิธีเล่นก็คือเราต้องสะสมตั๋ว supply ไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีช่วง rate up นะพอมีช่วง rate up เนี่ยเราก็มาเลือกตัวที่เราสนใจนะนี่เลือกตรงนี้เลยอยากได้คอตัวไหนก็เลือกตัวนั้นถ้าไม่มีก็ข้ามไม่ต้องเล่นเดือนนี้แต่ถ้ามีเนี่ยเราก็เลือกมาแล้วก็เล่นเนาะแล้วกดสุ่มไปเรื่อยจนกระทั่งตรงเนี้ยเหลือ 0/30 พอเหลือ 0/30 แล้วเนี่ยก็หยุดสุ่มนะแล้วก็รอวันถัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายเนี่ยเราก็ไปดูในกิจกรรมตรงนี้ทุกคน ดูตรงเป้าหมาย supply ดูว่าเราอะถึงตรงไหนแล้ว ถ้าสมมุติถึงแบบ 240/250 ขาดแค่ 10 ตั๋วเนี่ย ผมก็แนะนำสุ่มเลย แต่ถ้าขาดเกิน 25 ตั๋ว 30 ตั๋วอะไรแบบเนี้ย ผมไม่แนะนำให้สุ่มนะ เพราะว่ามันจะเปลือง ยกเว้นคนที่แบบมีตั๋วแบบเยอะจริงๆ แล้วอยากได้อันนี้ด้วยเนี่ย อยากได้เพชรสีสันด้วยเนี่ย ก็จะสุ่มไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่สุ่มถึงสูงสุดที่ผมแนะนำเนี่ยจะอยู่ที่ 400 นะทุกคน ถ้าเป็น 600 เนี่ยผมไม่แนะนำแล้ว มันไม่คุ้มเก็บไว้เดือนหน้าดีกว่านะ อันนี้ก็คือแผนที่ผมแนะนำนะทุกคน และถ้าเพื่อนๆคนไหนพบว่าคลิปนี้มีข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง หรือมีความคิดเห็นไอเดียอะไรที่จะช่วยทำให้แผนเล่นกิจกรรมนี้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ก็อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้กันด้วยนะ งั้นไว้เจอกันใหม่ See you ครับทุกคน